ติดว่างระวังจะหลง สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ เชียงรายเหมือนเดิมนะฮะกำลังจะ สร้างบ้านหลังเล็กๆนะฮะ ให้กับแฟนเขาอยู่นะฮะเพราะว่าที่อยู่อีกอำเภอหนึ่งมัน คับแคบนะฮะก็เลย ต้องย้ายมาอยู่ที่เชียงแสนนะที่มองเห็นเป็นภูเขาด้านหลังก็จะเป็น แนวเขาของพระธาตุจอมกิตินะฮะไปอีกประมาณสัก 200-300 เมตรก็จะเป็นพระธาตุจอมกิตินะครับ ก็อยู่ใกล้ๆพระธาตุจอมกิตินะฮะ แถวนี้ก็จะเป็นแหล่ง เมืองโบราณนะฮะเมืองโบราณทางด้านบนนี้ก็จะเป็น มีอะไรนะเขาเรียก ปราสาทเก่าๆนะฮะแต่ว่ามันโดนรื้อไปหมดแล้วนะฮะรื้อไป หาของเก่าไปหมดแล้วก็จะเหลือเฉพาะซากนะฮะ แล้วกรมศิลปากรก็ ไม่ได้มาดูนะฮะเพราะว่า มันอยู่ห่างไกลนะฮะจะอยู่บนเขานะฮะก็จะเป็น ชาวบ้านเขาก็จะไปหา ของป่านะฮะ เห็นญาติเขาบอกว่าของป่าประเภทแบบ พวกเห็ดพวกอะไรเยอะมากนะฮะของป่าเป็น เห็ดผลไม้เยอะมากนะฮะ เป็นป่าที่สมบูรณ์นะฮะ เพราะว่าอยู่ใกล้เมืองนะฮะเชียงแสนก็ไปอีกสัก2 กิโลก็ถึง ตัวอำเภอแล้วนะฮะตัว อำเภอเชียงแสนนะฮะ ไปอีกสัก 6-7 กิโลก็จะเป็นสามเหลี่ยมทองคำนะฮะก็อยู่ใกล้ๆกัน นะฮะ ก็อารัมภบทยาวไปนิดนึงนะฮะแต่ว่า ก็นั่นแหละฮะธรรมะ อย่า ไปคิดว่าตัวเองได้สภาวะ ความว่างนะฮะไปเจอความว่างแล้วคิดว่า นั่นคือ ที่สุดแล้วนะฮะ ความว่างตรงนั้นยังไม่ใช่ที่สุดนะครับ ถ้าความว่างตรงนั้นเป็นที่สุดนะฮะ ผมเคยพูดเรื่องอาดาลดาบท เยอะนะฮะอาดาลดาบทนี่ดู ลมหายใจแล้วก็ดูความว่าง มาแล้วนะฮะ แต่ก็ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าก็บอกว่า มันคือที่สุดแล้วเหรอ อาดาลดาบทก็บอกว่า เราไม่มีอะไรจะให้ท่านแล้ว เราสอนท่านหมดทุกอย่างแล้วนะ นี่คืออาดาลดาบทนะฮะ บอกให้พระพุทธองค์ เจ้าชายสิทธัตถะนั้นยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่นะฮะ ว่า เราเนะสอนท่านหมดแล้วเนี่ย การดูลมเนี่ยการอยู่กับความว่าง ไม่มีอะไรแล้วเราสุดแค่นี้แล้ว เราไม่มีอะไรให้ท่านอีกแล้วนะ นั่นแหละฮะ เราต้อง ดูดีๆนะฮะว่า สิ่งที่เราดูลมดูความว่างอันนั้น ที่ท่านบอกว่ามันคือที่สุดแล้วนั่นแหละคือนิพพาน แต่พระพุทธองค์ก็บอกว่า นั่นยังไม่ใช่นะยังไม่ใช่ พระองค์จึงต้องออกมาจากอาดาลดาบส เพื่อมาบำเพ็ญต่อนะทั้งที่พระองค์นะฮะ อยู่กับลมแล้วก็เห็นความว่างแล้วเห็นไหมฮะ แต่ก็ยังไม่ใช่นะ เพราะความว่างตัวนั้นเป็นการ เป็นแค่ระงับนะฮะระงับ ยังไม่ใช่ ตัวที่สุดนะฮะเป็นแค่ อะไรฮะ สมถะอยู่ยังไม่สุดนะฮะ พระองค์ต้องการไปให้มันถึงที่สุด ไปถึงที่สุดคืออะไรฮะ คือการดับตัวมโนวิญญาณตัวจิต จะสังขารปรุงแต่ง แม่ เนี่ยหลายคนไม่เข้าใจ แล้วก็พยายามที่จะ ปฏิเสธ ขันธ์ห้าหรือปฏิเสธ ไอตัวที่มันเกาะอยู่กับขันธ์ห้าหรือ ธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ยดินน้ำไฟลมประกอบกันขึ้นมาเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันมีไอตัวหนึ่งไอตัวมโนกรรมหรือตัว อุปทานเนี่ยที่ผมบอกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยตัวเนี้ย ถ้ามันดับไม่ได้เนี่ยไม่มีทางนะฮะ ถ้างั้นพระองค์อยู่กับความว่างอยู่กับอดาลดาบสจบไปแล้วนะฮะ เพราะมันไม่ดับอุปทานดับอุปทานไม่ได้นะฮะ พอเจอความทุกข์ปั๊บก็หนีมาอยู่กับความว่างเห็นไหมฮะ นั่นแหละฮะ นี่แหละหลายคนไม่เข้าใจเนี่ย พยายามที่จะไปเจอพอเจอความทุกข์ปั๊บ เห็นความทุกข์เกิดปั๊บหนีฟุบหนีมาอยู่กับความว่าง คิดว่าตัวนั้นคือนิพพาน นะฮะ พอเข้าใจไหมครับ นั่นแหละ ถ้าจิตมโนวิญญาณไม่ดับเนี่ย มันไม่มีทางเลยนะฮะ หรืออุปทานขันธ์หรืออวิชชาไม่ดับเนี่ยนะฮะ หรือบางคนเรียกนายช่างผู้สร้างเรือนเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้เห็นง่ายๆนะผมบอกว่ามันไม่ได้เห็นง่ายๆมันจะต้องมีคนชี้ให้เห็นนะฮะ ชี้ให้เห็นว่ามันมีตัวหนึ่งน่ะ ที่หลายคนไม่เห็นเนี่ยนะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีคนชี้ให้เห็นจริงๆตัวนี้นะ จึงต้องมีครูบาอาจารย์ คอยสอบอารมณ์หรือคอย เช็คอยู่ตลอดว่า สภาวะนั้นใช้ทำไมถึงต้องมีการสอบอารมณ์เนี่ยอย่างแม่ชี สมพิษแล้วก็หลวงพ่อปฏิพัฒน์ท่าน ฝึกให้เข้าห้องกรรมฐานนั่นแหละก็เพื่อให้เห็นไอ้ตัว อุปทานขันธ์นี่แหละที่มันยังไม่ดับอยู่นี่แหละนะฮะ นั่นแหละเพื่ออุดรอยรั่วนะบางคนบอก สติตั้งมั่นก็คือการมีตัวตน มันจะมีตัวตน ก็ต่อเมื่อเราไปยึดนั่นแหละฮะ สติตั้งมั่นมันต้องไปยึดไหมล่ะฮะ เขาก็ทำงานธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะ ฮะ เนี่ยมันต้องเห็นนะผมพูดเรื่องขันธ์ห้าบ่อยมากนะ ท่านจะต้องเห็นไอ้ตัวที่มันเกาะอยู่กับไอ้ตัว รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งน่ะ ตัวนายช่างผู้สร้างเรือนเนี่ยที่มันกำลังจะ ออกมาโต้ตอบโต้อยู่ตลอดเวลาหรือสิ่งที่มัน ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยอยู่กับเวทนาเกาะอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเห็นให้ชัดและดับปุ๊บตรงนั้นเลย ถึงจะจบถ้างั้นไม่มีทางจบเลยนะฮะ เนี่ยมันยากน้อยคนนะที่จะเข้าใจ นะไม่ใช่ว่า มันจะเห็นกันง่ายๆนะฮะโดยเฉพาะนักปฏิบัติเนี่ย นะครับ เห็นไหมฮะพอใครพูดอะไรผิดใจนิดนึงก็โอ้โห มันต้องเป็นแนวทางของฉันที่ถึงจะถูกนะฮะ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ถ้ามันดับปุ๊บตรงนี้ท่านจะรู้เลยว่า ไอแนวทางของใครก็ใช้เป็นแค่สมมุติขึ้นมา เนี่ยอย่างที่ผมพูดสมมุติอะไรบางอย่างขึ้นมา ให้ท่านเห็นสภาวะอะไรบางอย่างเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ สภาวะธรรมที่ มันรู้โดยที่เราไม่ต้องใช้ภาษาเนี่ยมองไปข้างหลังนี่ก็รู้เลยคืออะไรนะฮะอันนี้ก็รู้คืออะไร นะฮะ นะครับนี่แหละฮะธรรมะ มันจะต้อง เข้าใจ ทำไมผมถึงพูดเรื่องต้องเห็นขันธ์ห้าให้ชัดเจนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันทำงานยังไงเข้าไปดูคลิปผมนะฮะผมทำไว้เยอะมาก คลิปเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยมันจะมีไอ้ตัวหนึ่งที่มันเกาะอยู่ก็คือไอ้ตัว ไอ้จิตมโนวิญญาณหรืออุปทานขันธ์หรือตัว นายช่างผู้สร้างเรือนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจึงต้องมีคนกระตุกให้เห็นนะฮะ บางทีผมกระตุก ท่านก็เห็น แต่มันไม่ชัดท่านก็หนีไปอยู่กับความว่างนั่นแหละผมถึงบอกว่า ความว่างที่ท่านเห็นเนี่ยมันยังไม่ใช่นะฮะอันนั้นท่านเพียงแค่หลบ หนีหลบจากทุกข์ไปอยู่กับความว่างเท่านั้นเองนะฮะ มันยังดับไม่ได้ถ้าท่านดับได้ท่านจะอยู่กับทุกข์ได้อย่างเป็นอิสระเลย นั่นแหละฮะ พอเข้าใจนะฮะ เนี่ยแหละผมก็คงจะอยู่อีกหลายวันนะฮะที่ เชียงแสนนะฮะก็คือตอนนี้กำลังจะ ทำ บ้านหลังเล็กๆไว้อยู่นะฮะเพราะว่า ก็ย้ายแฟนก็จะย้ายจากแม่จันมาอยู่ที่เชียงแสนก็จะทำอะไรให้เขาให้มัน เสร็จซะนะฮะแล้วก็ สำหรับส่วนตัวเองผมก็บอกแล้วผมอยู่ที่ไหนผมก็อยู่ได้นะฮะ แต่ เรื่องทางโลกนะฮะบางที เราจะเอาแต่ตัวเองก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่า มาถึงที่สุดก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะสำหรับครอบครัวเราจะให้เขา มันต้องอยู่กับเขาได้อะ ต่อให้ อีกขั้วหนึ่งหรืออีกขั้วหนึ่งมันต้องอยู่กับเขาได้ไงฮะ มันจะต้อง หยุดการแบ่งแยกให้ได้คือหยุด สังขารปรุงแต่ง มันมีไอ้ตัวหนึ่งอ่ะไอ้จิตมโนวิญญาณตัวเนี้ย ที่มันทำให้เราหยุดไม่ได้หรือแบ่งแยกไม่ได้ หรือไอ้ตัวกิเลสเนี่ยนะฮะ กิเลสเนี่ยมันอาจจะ ละไม่ได้แบบเฉียบพลันแต่ก็ต้อง ค่อยๆรู้เรียนรู้ว่าอยู่กับกิเลสยังไงใช้กิเลสให้เป็น เท่านั้นเองนะฮะธรรมะ นะฮะ ก็ ช่วงนี้แม่ชีน่าจะมีการปฏิบัติธรรมนะที่วัด ป่าบุผารามนะใครที่สนใจที่จะไปปฏิบัติธรรมที่ วัดป่าบุผารามนะฮะ ก็เชิญนะฮะ ส่วนใครที่ อยากจะโทรมาคุยกันปรึกษาผมติดสภาวะธรรมตรงนี้จะแก้ยังไงจะทำยังไง ก็โทรมาคุยกันนะฮะผมก็จะพูดตามประสบการณ์ที่ผม ได้เรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์เท่านั้นเองแต่ว่า ส่วนเกินจาก สิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือผม ไม่รู้อะไรนะฮะ แล้วท่านจะเข้าใจว่า จริงๆแล้วท่านไม่ได้รู้อะไรหรอก มันถึงต้องมีคนกระตุกจิตกระชากใจให้ท่านเห็นเท่านั้นเองนะฮะ คลิปนี้ก็คงสั้นๆแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านที่ ตั้งปณิธานอันแน่วแน่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมนะฮะ ไม่เกิน7วัน7เดือน7ปีสำหรับผู้ที่ ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสารนะฮะ แค่ท่านต้องการหลุดพ้น มันก็มาเกิน 50% แล้วนะที่เหลือก็แค่ทำให้มัน สมบูรณ์เท่านั้นเองนะฮะธรรมะมีเรื่องง่ายๆแบบนี้แหละครับ นะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะฮะสวัสดีครับ